สวัสดีครับผม Srirachacamp นะครับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับเสาแขวนตะเกียงและแขวนไฟนะครับไว้หน้าเต็นท์นะครับตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ปรับได้สูงที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตร20นะครับเดี๋ยวเราแกะให้ดูนะครับในถุงนี้มีอะไรมั่งนะครับผมเนาะก็จะเป็นชุดเสาเนาะชุดเสาตัวนี้ขาตั้งก็จะ กว้างนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะปรับระดับได้กว้างเท่าไหร่นะครับเนาะก็จะเป็นตัวหมุนด้านนี้เลยนะครับ ก็จะปรับให้ดูนะครับตัวนี้ด้านนี้นะครับในถุงนี้ก็จะมีสมอให้มา3ตัวนะครับจะมีชุดสมอแบบนี้ให้3ตัวนะครับ3ตัวเลยนะอยู่ในนี้นะครับ3ตัวนะครับก็จะยึดด้านล่างเขาเนาะยึดด้านล่างเขานี่ครับไม่ให้มันเลื่อนไปไหนนะครับวิธีปรับนะครับปรับก็หมุนนะครับหมุนซ้ายนะครับก็ปรับได้เลยนะครับดึงนะครับแล้วแต่ลูกค้าว่าจะดึงสุดหรือไม่สุดนะตัวนี้อันนี้ผมดึงให้สุดดูนะครับตัวนี้นะครับสูงความสูงของเขารวมนะครับประมาณ2เมตร20นะครับ ถือว่าจะสูงมากเลยนะครับ2เมตร20นะครับหรือจะปรับให้มันลงมาเตี้ยก่อนก็ได้นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับส่วนมากก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะปรับให้มันได้ขนาดเท่าที่เรา ให้มันแสงส่องแสงได้ดีนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วนะครับตัวนี้ก็จะปรับ ออกมาได้ด้วยนะครับด้านข้างนะครับ ทั้งสองด้านเลยแบบนี้ นะฮะทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ สามารถที่จะไว้แขวนไฟนะครับแขวนไฟแขวนอุปกรณ์ต่างๆนะครับของ ที่เราเป็นอุปกรณ์เสริมพวกนี้นะครับจะเป็นชุดพวกนี้นะครับหรือจะเป็นไม้นะครับไม้เดินป่าหรืออะไรนี้ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเป็นวัสดุอย่างดีนะครับปรับได้ง่ายนะครับมีถุงให้ด้วยนะครับตัวนี้เนาะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับผม ราคาชุดเสาตัวนี้นะครับพร้อมสมอนะครับราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ1,290 บาทนะครับใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะครับเก็บปลายทางก็ได้นะครับหรือว่าลูกค้าสะดวกโอนก็สามารถจะสะดวก โอนมาได้เลยทางเราได้เลยนะครับผมเนาะก็เป็นชุดเสาของ Srirachacamp นะครับสามารถเก็บได้ง่ายนะครับเก็บได้ง่ายเลยนะครับเดี๋ยววิธีเก็บก็ เก็บด้านบนนี้ก่อนนะครับด้านบนนี้ก่อนนะครับเก็บด้านบนเสร็จก็จะหมุนนะครับด้านซ้ายนะหมุนมาด้านซ้ายถ้าหมุนด้านขวามันจะล็อกนะหมุนด้านซ้ายแบบนี้นะครับวิธีเก็บนะครับเก็บกระทัดรัดนะครับตัวนี้เก็บได้ง่ายเลยนะครับปรับได้ง่ายนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะเป็นถุงนะครับ เป็นถุงใส่ให้แบบนี้นะ แล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมชุดสมอด้วยนะครับเก็บไว้ด้วยนะครับเนาะ โอเคนะครับใครสนใจสินค้านะครับของเราก็มีสินค้านะครับ เยอะเลยนะครับเป็นชุดเสาแขวนตะเกียงแขวนไฟนะครับของ Srirachacamp นะครับผมโอเคนะครับใครอยากได้นะครับสั่งได้เลยนะครับนะเก็บปลายทางได้ด้วยนะครับผมเนาะโอเคครับวันนี้ผมขอรีวิวนะครับชุดเสานะครับผมแขวนตะเกียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับกับสินค้าตัวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Srirachacamp ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ